หนังเปิดเผยตัวละครที่น่าสนใจให้เราได้เห็นอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่รับบทโดยอัลปาชิโน สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับเรื่องราวของตัวอย่างภาพยนตร์ครับ สดๆ ใหม่ๆ แล้วก็เอามาถอดรหัสดูกันแบบนี้ ก่อนที่หนังจะเข้าโรงนะครับ และวันนี้เรามาพร้อมกับหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ถือได้ว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ครับ เพราะว่าโอ้โหดาราล้นจอเลยครับ กับงานเรื่องล่าสุดของ Ridley Scott ที่มีชื่อว่า House of Gucci นั่นเองครับ
They're my family.
House of Gucci เป็นโปรเจกต์ที่ Ridley Scott เนี่ยปั้นมานานพอสมควรนะครับ วางแผนจะสร้างมันตั้งแต่ปี 2016 ครับ ตอนนั้นเนี่ยเคยถอนตัวไปแล้วนะครับ แล้วก็กะว่าจะยกหนังให้กับลูกสาวเป็นคนกำกับแทนครับ ก่อนที่ลูกสาวจอร์แดนสกอตจะถอนตัวไปอีกหนึ่งคนครับ โดยระหว่างระยะเวลาตั้งแต่โปรเจกต์นี้ตั้งต้นขึ้นนะครับ ก็มีรายชื่อนักแสดงหลายต่อหลายคนครับ ผ่านเข้ามาในหนังเรื่อง House of Gucci ครับ ไม่ว่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ แองเจลิน่า โจลี เฟโลเนเป ครูซ อยู่ในข่ายว่าจะมาแสดงนำครับ แต่สุดท้ายหนังก็ไม่ได้สร้างสักทีครับ ท้ายสุดเนี่ย Ridley Scott กลับมากำกับ House of Gucci ด้วยตัวเองครับ แถมยังได้ทีมนักแสดงชุดใหญ่ สื่อต่างประเทศถึงกับบอกว่าถ้าไม่นับหนังบรรดาพวกภาคต่อ หรือว่าหนังจากหนังสือการ์ตูน หรือว่าหนังรีเมค House of Gucci น่าจะเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ใหญ่ที่สุดของปี 2021 ก็ว่าได้ครับ ขึ้นชื่อว่า House of Gucci นะครับ ก็น่าจะชัดเจนเลยครับว่าหนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของตระกูลกุชชี่แห่งวงการแฟชั่นนั่นเองครับ แต่หนังไม่ได้เล่าเรื่องราวในทำนองของชีวประวัติของตระกูลในการก่อตั้งความรุ่งเรืองของกุชชี่อะไรแบบนั้นนะครับ แต่จะเล่าเรื่องอะไรเรามาดูที่ตัวอย่างครับ ตัวอย่างหนัง House of Gucci เปิดมาด้วยตัวละครสำคัญของเรื่องครับ เธอไม่ได้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของกุชชี่โดยตรงนะครับ แต่เป็นสะใภ้เป็นภรรยาของเจ้าตระกูลรุ่นที่ 3 ครับ เธอมีชื่อว่าแพทริเซีย เรจิอานีนั่นเองครับ ตัวละครนี้รับบทโดยเลดี้กาก้าครับ House of Gucci จะเล่าเรื่องราวที่เน้นไปในเหตุการณ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์จ้างวานสังหารมาโรซิโอ กุชชี่ผู้บริหารรุ่นที่ 3 ของตระกูลกุชชี่ครับ ซึ่งในฉากนี้ตัวอย่างก็ให้เราเห็นเลยครับว่าคนที่ว่าจ้างมือปืนให้สังหารมาโรซิโอ กุชชี่ก็คือแพทริเซียนั่นเองครับ โดยเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับเกิดขึ้นที่หน้าสำนักงานของกุชชี่ในกรุงมิลานครับในปี 1995 ครับ ตัวละครมาโรซิโอ กุชชี่ได้ดาราสุดฮอตอย่างอดัม ไดรเวอร์มารับบทนี้ครับ ในตัวอย่างเนี่ยมีการปล่อยภาพให้เราเห็นครับว่าในหนังจะมีฉาก flashback ภาพงานแต่งงานระหว่างมาโรซิโอ กุชชี่กับแพทริเซียอยู่ในนั้นด้วยครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตระกูลดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการแต่งงานของคู่นี้เท่าไหร่ครับ เพราะว่าคิดว่าแพทริเซียเนี่ยแต่งงานกับมาโรซิโอเพราะว่าเขารวยครับ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนานพอสมควรครับ นั่นก็คือตั้งแต่ปี 1972 จนถึงปี 1994 ครับ 1 ปีก่อนที่มาริซิโอจะเสียชีวิตนั่นเองครับ
Your name is in the history books.
Paolo, you are Gucci.
หนังเปิดเผยตัวละครที่น่าสนใจให้เราได้เห็นอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่รับบทโดยอัลปาชิโนกับอัลโดกุชชี่ครับ ลุงของมาริซิโอกุชชี่นะครับ อดีต chairman ของกุชชี่ที่สุดท้ายชีวิตลงเอยด้วยการต้องต่อสู้ทางด้านกฎหมาย เพื่อแย่งชิงบริษัทกับหลานชายครับ และก็เป็นมาริซิโอครับที่ได้บริษัทของครอบครัวมาครองครับ ซึ่งชัยชนะในครั้งนั้นนะครับได้มาด้วยความช่วยเหลือของเปาโลกุชชี่ครับลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นลูกชายของอัลโด แล้วที่มาช่วยมาริซิโอก็เพราะว่าเคยโดนพ่อของตัวเองเนี่ยเตะออกจากกุชชี่ครับก็เลยกลับมาร่วมมือกับมาริซิโอในการยึดบริษัทกุชชี่แทนครับดูจากฉากนี้เราจะเห็นเลยครับว่าเปาโลกุชชี่โดนพ่อของตัวเองดูถูกดูแคลนพอสมควรนะครับว่าแต่งตัวไม่ได้เรื่องไม่สมกับเป็นคนของตระกูลกุชชี่ครับแต่ความจริงแล้วเขาคนนี้มีบทบาทสำคัญไม่น้อยเลยครับกับกุชชี่ครับเพราะเปาโลกุชชี่คือคนออกแบบโลโก้ตัว G ที่โด่งดังของกุชชี่นั่นเองครับที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่จะมารับบทเป็นเปาโลกุชชี่ก็คือดาราพันหน้าอย่างจาเรด เลโตครับที่มารับบทนี้แบบว่าหน้าเก่าของจาเรด เลโตเราแทบจะจำไม่ได้เลยแหละครับส่วนเจเรมีไอออนนะครับจะมารับบทเป็นโรดอฟกุชชี่ครับลูกชายคนที่ 2 ของผู้ก่อตั้งแบรนด์กุชชี่เห็นหน้าตาหล่อเหลาแบบนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นนักแสดงด้วยนะครับมีผลงานในการแสดงหนังร่วม 40 เรื่องเลยครับแต่ไม่ได้ใช้นามสกุลกุชชี่ในการแสดงหนังนะครับเขาใช้ชื่อในการแสดงว่ามาโรซิโอ ดิอาโครานั่นเองครับซึ่งต่อมาก็เอาชื่อของตัวเองมาตั้งเป็นชื่อของลูกชายครับอีกหนึ่งคนครับนักแสดงที่ร่วมอยู่ใน House of Gucci ก็คือซามาไฮเยกครับซามาไฮเยกรับบทเป็นเพื่อนของแพทริเซียเรจินี่นะครับที่ถูกตั้งข้อหาว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมกันสมคบว่าจ้างมือปืนครับเกร็ดที่น่าสนใจเกี่ยวกับซามาไฮเยกนะครับก็คือความจริงแล้วในหมู่มวลนักแสดงทั้งหมดที่อยู่ใน House of Gucci เนี่ยคนที่เกี่ยวข้องกับ Gucci มากกว่าใครก็คงจะเป็นซามาไฮเยกครับเพราะปัจจุบันซามาไฮเยกแต่งงานกับฟรองซัวอองรีปิโนครับยักษ์ใหญ่ด้านสินค้าแบรนด์เนมครับเขาเป็นเจ้าของทั้ง Gucci แล้วก็ยิฟแซงโรลองนั่นเองครับ
Gucci needs new blood.
ซึ่งตัวอย่างหนังก็แสดงให้เราเห็นนะครับว่าแม้เรื่องราวจะเน้นเหตุการณ์ฆาตกรรมเป็นหลัก แต่ House of Gucci เรื่องนี้ก็น่าจะย้อนเรื่องราวไปถึงอดีตของการต่อสู้แย่งชิงบริษัทด้วยครับ โดยในตัวอย่างเนี่ยเหมือนจะบอกใบ้ครับว่าแพทริเซียนี่แหละครับเป็นคนแนะนำให้มาโรซิโอสามีของเธอ แย่งบริษัทมาเป็นของตัวเองครับ อย่างที่ตัวละครของเลดี้กาก้าอย่างแพทริเซียเนี่ยพูดในตัวอย่างครับว่าถึงเวลากำจัดขยะสักที
It's time to take out the trash.
เพราะฉะนั้นนะครับ ถึงแม้ว่า House of Gucci จะโฟกัสไปที่เรื่องราวของเหตุฆาตกรรม แต่ House of Gucci เรื่องนี้ก็น่าจะเล่าเรื่องราว ครอบคลุมไปถึงเหตุการณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับตระกูลแห่งวงการแฟชั่นนี้ด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครนำทั้งสองตัวครับ
They're my family.
So am I.
โดยหนังเรื่องนี้นะครับดัดแปลงมาจากเรื่องราวของหนังสือ The House of Gucci: A Sensational Story of Murder, Madness, Glamour and Greed หนังสือที่เขียนโดยซาร่าเกฟอร์เดนนะครับ โดยเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวการพบกันตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ ของแพทริเซียกับมาริซิโอกุชชี่ครับ ว่ากันว่าหนังสือเนี่ยเล่าเรื่องราวมาจากมุมมองของแพทริเซียเรกจินีเป็นหลักนะครับ จนนั่นน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนในตระกูลกุชชี่หลายๆ คน น่าจะไม่ค่อย happy กับหนังเรื่อง House of Gucci เรื่องนี้มากสักเท่าไหร่ครับ
You picked a real firecracker.
She's a handful.
Bravo!
What I find is pleasing and love is so confusing. There's no peace of mind. If I fear I'm losing you, it's just no good. You're cheesing like the devil.
ถือเป็นหนังฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ที่รวมดาราเอาไว้จำนวนมากอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ยิ่งได้ผู้กำกับอย่างริดลีย์สกอตมาเป็นคนกำกับ ยิ่งน่าดูแล้วก็น่าสนใจเข้าไปใหญ่นะครับเอารอติดตามก็แล้วกันนะครับว่า House of Gucci ฉายจริงออกมาจะเป็นอย่างไรครับ และนี่คือ Major Trailer Talk ครับกับภาพยนตร์เรื่อง House of Gucci ที่เรานำมาถอดรหัสให้ดูกันครับ ถ้าอยากจะเห็นตัวอย่างหนังเรื่องไหนนะครับถูกเอามาถอดรหัสแบบนี้ใน Major Trailer Talk สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านใต้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจีน Viewfinder และทีมงานจะหยิบมาถอดรหัสให้ดูกันแบบนี้แน่นอนครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Can you keep a secret?
Father, Son, and House of Gucci.